ของโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ CL10 Type 1เนี่ย ปรากฏว่ามี2บริษัทมาแข่งขันกัน ท่านทราบไหมว่า ทำไมเราถึง จำเป็นจะต้องมีปฏิบัติตามระเบียบ สำนักนายกนะครับ ว่าด้วยการพัสดุต้องปฏิบัติตรงทุกอย่าง นักวิทยา ผู้แนะนำของเราเขาก็เมตตานะสังเกตทุกที่นะ ก็มาให้คำแนะนำ กรรมการให้เรา ทราบไหมครับว่าครูบาอาจารย์เราไม่ทราบนะครับ
บอกว่าสวยขึ้นแล้วดี
ไม่มีความชำนาญในด้าน
ดีใจด้วยดีใจด้วยที่สวยขึ้น
การ ตรวจสอบคุณสมบัติอะไรต่างๆไม่ทราบแต่ก็จำเป็นเพราะมีกฎหมายบังคับ
ตัวยิงไปไหนวะ ตัวยิงไปไหนแล้ว
อยู่ มันก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับวัดผลประเมินผลมันจำเป็นที่พวกเราก็จะต้องทำให้ถูกต้อง ตามระเบียบการวัดผลหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับตามหลักสูตร อะไรต่างๆฉะนั้นเราก็ต้องยึดมั่นในระเบียบนะครับมันถึงจะนะฮะไม่มีพิษมีภัยจะมีหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับเมื่อวานนี้ขัดแย้งกัน รุนแรงนะครับอยากจะบอกประสบการณ์ขัดแย้งกันมากนะครับ ก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าเป็นยังไง เสียงดังเสียงอะไรกัน นะครับ พวกเราเป็นข้าราชการก็ลำบาก เราจำเป็นจะต้องยึดมั่นในระเบียบกฎระเบียบกฎหมาย อย่างเคร่งครัด ก็จะเป็นเกราะกำบังให้เราไม่มีความผิดนะครับลำบากกันพวกเราก็เหมือนกัน การวัดผลประเมินผลเหมือนกันนะครับ หรือ ยกระดับคณิตศาสตร์เหมือนกัน